ตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ข้ามป่ามันไป ฝั่งนู้นกำลังเก็บเมลอนกันอยู่นะคะ เห็นไหม ไปเดิน นี่นะคะมาถึง อีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะ นี่กำลังจะเดินไป ดูเขาเก็บ แปลงนี้ก็อร่อยนะคะ ทุกคน เห็นบ่ทุกคน เต็มสวน เหลืองๆอยู่มีแต่หมากเมลอนนะคะนี่ เต็มไปหมด นี่ค่ะ ขนาดลูกมัน ก็จะเป็นตะเปาะตะแปะนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะ อีกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แปลงนี้ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งหวานหวานหอมหอม นี่นะคะ ทุกคน เหลืองเต็มไปหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคัดแยกดูนะคะว่าลูกไหนอร่อยเราจะเอาไปอุดรธานีพรุ่งนี้อีก เห็นไหมคะทุกคนสุด มีแต่เมลอนเลยนะคะนี่ กำลังเก็บอีกแปลงหนึ่ง